พี่น้อง โอ้โห สวัสดีค่ะ มาค่ะพี่น้อง มื้อนี้คืออยากกินต้มมาม่าค่ะพี่น้อง ฝนตก พายุเข้า 3 มื้อเขาว่า อุบลราชธานี ได้ต้มมาม่า มาม่าไข่นุ่ม ใส่หมูสับ ใส่เต้าหู้เด้อค่ะพี่น้องนี่ เป็นรสต้มยำน้ำข้นเด้อค่ะพี่น้อง มาเฮ็ดมื้อนี้ มาจ้ะพี่น้อง แซ่บๆ นำกัน สดฮ้อนๆ อร่อย ขอใส่พริกไทย พี่น้อง โอ้โห ฮ้อนๆ เลยจ้ะ กะหล่ำ ผักมีแต่กะหล่ำค่ะพี่น้อง กับผักชีต้นหอมใส่ แซ่บแฮง อันนี้ห่อหนึ่งเด้อค่ะพี่น้อง ห่อหนึ่งแบบห่อละ 10 บาทนะพี่น้อง จัมโบ้บ่เขาเอิ้น ลางเทื่อคิดหยังบ่ออกเนาะค่ะพี่น้อง ต้มมาม่าปลากระป๋องไปซั่น อร่อย โอ้ เต้าหู้ไข่ นุ่ม ห่อหนึ่งใส่เครื่องหลายๆ ค่ะพี่น้อง เต็มถ้วยบักใหญ่ หม่องใดฝนตกแน่กะคอมเมนต์บอกกันแหน่เด้อค่ะพี่น้อง อยู่พิบูลตกแฮงๆ อำเภอพิบูลมังสาหาร จังหวัดอุบลราชธานี ตอนนี้ก็ยังตกอยู่ค่ะพี่น้อง ไปซื้อกล่องพัสดุมา เปียกเบิด อร่อย เฮ็ดง่ายๆค่ะพี่น้อง ของบ่หลายอย่าง อันนี้ใส่อันนั้นนำ ถั่วลิสงป่น ยำถืกแล้วมันๆพี่น้อง แซ่บ เหงื่อ <laughs> ฮ้อน ได้ยินเสียงฝนบ่พี่น้อง ฝนบ่ทันเซาอยู่จ้ะ ตกแฮงแล้วก็ตกโดนพร้อม ยำถืกถั่วลิสง อร่อยมาก ไผมักกุ้ง มักปลาหมึกก็เอามาใส่ได้เด้อค่ะพี่น้อง แฮ่งเป็นตากินเนาะพี่น้องเนาะ ท็อปปิ้งแน่นๆ สูตรนี้แซ่บเด้อค่ะพี่น้อง ใส่พริกเผา ใส่น้ำปลาเพิ่ม ใส่มะนาว ใส่ถั่วลิสงป่น เต้าหู้ ยำถืกผักชีเมื่อกี้ หอมเข้ากันดีคักค่ะพี่น้อง อันนี้ย้ำก่อนเด้อค่ะพี่น้องว่า เป็นมาม่าแบบห่อใหญ่แบบจัมโบ้ บ่แม่นห่อน้อยเด้อค่ะพี่น้อง ได้หลายอยู่จ้ะ ส่ำเฮากินมาม่าห่อเคิ่งอะพี่น้อง ปกติบางคนกะกินห่อหนึ่งบ่อิ่มเนาะ กินสองห่อก็บ่เบิดบัดนี้ ก็เลยใส่แบบห่อใหญ่นะคะพี่น้อง อร่อยมาก แซ่บ เดี๋ยวสิไปเก็บลังต่อค่ะพี่น้อง ฝนตก ย้านเก็บอันนี้เฮาก็เก็บลงไว้ข้างๆ รถซื่อๆ เดี๋ยวย้านฝนสาดใส่ก็สิเก็บเข้ามาในออฟฟิศ เอา มื้อนี้ก็ได้เมนูง่ายๆ เนาะค่ะพี่น้อง แต่ว่ารสชาติไม่ธรรมดาเลยนะ เป็นต้มมาม่าไข่นุ่ม ใส่เต้าหู้ไข่ ใส่หมูสับ ใส่ถั่วลิสงป่นค่ะพี่น้อง แซ่บๆ ลองไปเฮ็ดเบิ่งเด้อค่ะพี่น้อง บรรยากาศฝนตกๆ แบบนี้เหมาะขนาดค่ะ คือเก่านะคะพี่น้อง ถ้าหมวยกินสดลวด หรือว่ากินมูมมาม กินบ่สุภาพจั่งใดก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อจ้า แล้วก็ถ้าไผมักคลิปนี้ มักเมนูนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้หมวยนำแน่เด้อจ้า สำหรับมื้อนี้ไปแล้วเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ